มันเหี่ยวซะจนแบบมันหักยากแล้ว
เอาต้นนู้นน่ะกำลังเหี่ยวนู้นนะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้ เอากิ่งนี้แล้วกันค่ะเอาไป แช่ลงไปในน้ำ นะ แช่แบบให้มันลอยๆนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันมีน้ำขาวๆไหลออกมาไหม ถ้าสมมติว่ามันมีน้ำขาวๆไหลออกมาเนี่ยแสดงว่ามันเหี่ยวเพราะว่ามันเป็นแบคทีเรียเชื้อโรคมันคือแบคทีเรียแต่ถ้าแช่ปุ๊บอุ๊ยแช่เท่าไหร่มันก็ยังไม่มีอะไรออกมาเลยแสดงว่ามันเป็นเชื้อรา มันเหี่ยวเพราะเชื้อรา พี่ก็ไปซื้อยาเชื้อรามา หรือเอาไตรโคเดอร์มามาใส่ แต่ถ้าสมมติว่ามันมีขาวๆขุ่นๆไหลออกมาเนี่ยแสดงว่ามันป่วยเพราะว่ามันเป็นแบคแบคทีเรียเข้าไปทำลายมันแล้วก็ซื้อสารที่มันป้องกันกำจัดแบคทีเรียมันจะได้ไม่เสียเงินฟรี
แบคทีเรียนี่ฉีดทุกเที่ยว
ค่ะ
เดี๋ยวไปเอาต้นใหม่ดูมาดูดิ
ต้องดู <laughs> ทำไม